ซีรีส์เงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ หัวข้อวันนี้ส่งเงินสมทบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่งมา สิบเก้า ปี อายุ ห้าสิบห้า จะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ อายุ ห้าสิบห้า อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องออกจากงานหรือไม่ได้หยุดเอ่อหรือหยุดส่งประกันสังคมด้วย ไม่ว่าจะมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า นะครับ ไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าณปัจจุบันประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน อายุครบ ห้าสิบห้า ปี จะได้รับบำนาญชราภาพ ร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีก ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วย มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบเก้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยคืออะไรนะครับ คือการเอาฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายล่าสุดนะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง มารวมกันนะครับ รวมกันแล้วหาร หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเงินรายเดือนได้ไม่เท่ากันทุกเดือนนะครับ เพราะนั้นคิดฐานเดียวอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องคิดฐานเฉลี่ยนะครับ อ่ะ มาคำนวณกันเลยดีกว่า ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนวิธีการคิดนะครับ คิดอย่างนี้เอา สิบเก้า ตั้งนะครับ สิบเก้า คือจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมมาตั้งลบ สิบห้า เท่ากับ สี่ ปีส่วนที่เกินมา ส่วนที่เกินมาเนี่ยทุกๆ สิบสอง เดือนได้เพิ่ม หนึ่งจุดห้า นะครับ เอา หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ เลย เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะรับต่อเดือนทุกๆเดือนคือ สองพันเก้าร้อยสิบสอง บาทนั่นเองได้ไปตลอดชีวิตเลยนะ คราวนี้ถ้าใครมองว่าเงินเดือน เอ่อ เงินบำนาญที่คำนวณเนี่ยมันดูยังน้อยไปเนี่ย อายุ ห้าสิบห้า เองก็สามารถที่จะยังกลับไปทำงานนะครับ ส่งประกันสังคมได้เรื่อยๆนะครับ โดยยึดนะฐานเงินสมทบเฉลี่ยช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะครับ เป็นสำคัญนะครับในการคำนวณนะ เพราะฐานเงินสมทบช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายล่าสุดมันเป็นตัวกำหนดนะครับ มันเป็นตัวกำหนดคุณว่าบำนาญของคุณจะได้เท่าไหร่นะครับ ยิ่ง ฐานเงินสมทบคุณเยอะบำนาญก็จะได้เยอะขึ้นไปด้วยนะครับบวกกับจำนวนปีด้วยนะนะครับแต่หลักๆคือฐานเงินสมทบเป็นหลักนั่นเองนะครับอย่างบางคนเนี่ยไปส่งมาตราสามสิบเก้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายฐานเงินสมทบเฉลี่ยมันก็เลยลดน้อยถอยลงนะครับเป็นผลให้บำนาญก็น้อยลงไปอีกด้วยนะครับและอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับบางคนเนี่ยเขากำหนดการเกษียณอายุไว้ที่หกสิบ การทำงานถึงหกสิบนะครับนอกจากคุณจะได้ออกมาปุ๊บได้บำนาญประกันสังคมแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งคือคุณได้เงินเกษียณอายุงานนะครับตามอายุงานของคุณจากนายจ้างด้วยสามนะครับได้ Provident Fund บางบริษัทมีสำรองเลี้ยงชีพนะครับโดยเฉพาะบริษัทขนาดกลางกับขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สี่นะเงิน เงินผู้สูงอายุนะครับเริ่มต้นที่หกร้อยบาทนั่นเองนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่คุณจะได้รับเมื่อคุณอายุหกสิบปี ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ อ่ะก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะเป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดปีสองห้าสามแปดนะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้ใน ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าสามแปด คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อเป็นเพื่อเพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่านคง คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ อ่า เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สมมตินะรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิมสองร้อยห้าสิบวันเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยแปดสิบสามวันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับเจ็ดสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่งสิบห้าปีได้ สามพัน บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ สี่พันหกร้อย บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมายี่สิบห้าปี ด้วย เอ่อยี่สิบห้าปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น แปดพันห้าสิบ บาทสูงสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม สามหมื่น บาทเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ไม่ใช่แค่ว่าเพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับ